Wiro ตัวตึงเอาว่ะรับจบ <laughs> ขีม่วงแรงนะบอกก่อนขีม่วงตีแรงนะ ขีม่วงตีแรงนะบอกแค่นี้อุ้ยเอสุ เอาดิ ไปเอาปุ๊บอันติไม่ได้ขยับก็บอกแล้วไม่ได้ขยับก็ตีอีกทีนึงตีอีกทีนึงมีเกิดครับมานาคอสปื๊บทิวทุบโอ้โหอ้าวได้ ดูบนเองมา ปึ๊บ อ้าวได้เคียวแล้วว่ะกูฟิกเอาเลยกูเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบนี่หนึ่งชีวิตลากมาตีตีตีเคียวเหรอเคียวเหรอนี่ไง solo queue ตัวที่รวยที่สุดในเกมเขาหายไปหนึ่งละตัวแท้งแล้วเอลสุเดินอะไรตรงนี้จ้าเรียบร้อยครับขอป้อมบนหน่อยเถอะ อะไรเมดมากูดันไปทุบเลยตีเรียบร้อย2ที3ทีสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay ตานี้มาเล่นเป็น Wiro roam นะครับแล้วก็เพื่อนเราเลือกตัวแบบว่าไม่เอาตัวล้วงมาสักตัวตัวล้วงดีๆไม่มีเลยนะฮะแล้วฝั่งตรงข้ามเป็น ตัวถึกยืนหน้าอยู่2ตัวนะโทโร่กับอีกตัวหนึ่งโอเมน ก็ยืนกันไปดิข้างเราก็ไม่มีตัวล้วง <laughs> โอ้โห mage เรา mage ก็ตอด mage ฝั่งตรงข้ามก็คือโป๊กอะเอาตรงๆข้างเราแย่มากนะครับเลือกตัวแบบไม่ดีเลยได้คลิปปึ๊บปึ๊บมาเอาดิ Holy Summoner แล้ว mage เราโดนเข้าเยอะแล้วดันมาดิ โอเค โป๊กไปโป๊กไปโป๊กไปรัวๆทำอะไรไม่ได้กันชัวร์เลยนะฮะ ปึ๊บปั๊บ ส่วนฝั่งบนนะครับก็เป็นไวโอเลตเจอกับเอลสุ ทุกคนว่าใครชนะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิด โดยปกติแล้วมันต้องเป็นเอลสุนะ แต่ว่า ไม่รู้อย่างไงนะครับตอนนี้ ออกรองเท้าตีไวก่อนเลยครับตามสูตร ถ้าไม่มีคนล้วงเดี๋ยวเราต้องล้วงเองซะแล้ว <laughs> มาดูกันว่าจะสำเร็จไหมฝั่งตรงข้ามมันเป็นนาคอสด้วยขอให้เล่นแบบไม่มีรองเท้านะ นาคอสไม่มีรองเท้านี้เจอ Wiro ร้องไห้อะขี้มุกโป่งเพื่อนดักไหม ดักกันตรงนี้เถอะ ต้องปล่อยไวโอรับ wave ไปไม่เป็นไรครับยังไม่4นาที เอาละตรงนี้มีใครเดินมาไหม อุ้ยแล้วไวโอได้ 1-3 1-3 ได้ค่าเฉย โอ้โหมันเวล4แล้วว่ะทุกคน โอเมนแล้วเพื่อนเราไม่มาเลยตอนนี้มาซ้ายแล้วกันแล้วโดน ปิดปะน่ะมันฟิกจับ ตีตีเด้อตีสู้ Holy Summoner ได้มา1ตัวยังไงช็อตนี้ปั๊บตายนะฮะ โอ้เพื่อนมาช้าจังเลยอ่ะ อุ้ยแล้วมังกรทุบ <laughs> โอ้โหอเลนโชคดีจัดมังกรทุบนะฮะไม่งั้นเขาไม่ตายนะเขาน่าจะ มีหนี เอาละ ก็ถือว่าเสียเปรียบไปหน่อยๆนะ จริงๆ เฮ้ย รับ damage หลักว่ะ ตัวรับ damage หลัก อย่างนี้ก็ได้เหรียญทองแท้งมาเนี่ย ไอ้โตโร่ใจเย็นโตโร่โอเมน มันจับแล้วนี่ จับแล้วนี่ ไม่ต้องกลัวมาก ตีห่างๆครับ เฮ้ย โดนบ้างไหมน่ะ เพื่อน เมด เอาละวิ่งขึ้นมาดักครับ โอ้โห เพียบเลย บานเลยครับ carry ulti แล้วถอยมาเร็วเพื่อน โอ้ เราโดนคนเดียว เราโดนคนเดียว ช็อตนี้ ไม่ได้นะครับ ทุกคน โป๊กอย่างเดียวไม่ไหวนะ เราทำจังหวะแล้วมันไม่น่าตายนะครับ โอเค เข้ากลางก่อน ป่าเราก็เอา Dark Slayer นะครับ มีโอเมนอยู่ แต่ว่าเราไปลำบาก เอาตัวนี้แหละ ป่ะ เพื่อน เอาสักอย่าง มึงมีอะไรบ้างไหม โอ้โห มึงมี ตายปะเนี่ย เรียบร้อยนะฮะ ตายฟรีอีสปอร์ต ตายฟรีอีสปอร์ต ช็อตนี้ ไม่คุ้มเลย เสีย2 เขาได้1 ได้เขา1นะครับ แล้วก็เราเสีย2ไวโอก็โดน ไวโอนี้ออกป้อมไม่ได้นะ ออกป้อมนี้โดนยาวเลย โอ้ แย่แล้วครับ ท่านผู้ชมฮะ อันนี้ ตูเลนมันแบบว่าไม่ใช่ตัวหลวงอ่ะทุกคน มันเป็นตัว โป๊กแล้วหน้าเขาเอาหน้าถึกๆมาเลย จริงๆเขาเลือกก่อนด้วยนะ เขาเอาหน้าถึกๆมา โตโร่โอเมนอย่างเงี้ย มันไม่น่าเอาตูเลนมานะ ตอนเนี้ย เฮ้ย ใจเย็น ข้างบนครับ รู้สึกว่าเอลสูจะเดินมากลาง ดูดิ ปั๊บเข้าไป โดนไปที่เมด โอ้โห โดนไป 3-4 ตัว <laughs> ข้างเรา สอรอแล้วว่ะ โอเมน เอ้ย ไวโอบอกว่า สอรอ แล้วประเด็นคืออันเลนเจอโอเมนมันก็ใช่ว่าจะกดได้นะน่ะ เอาไงดี ไม่มีฟุตฟับเลย กูเปิดให้มาเพื่อน ปั๊บ โอเค ไม่ได้นะครับ เพื่อนตามไม่ได้ อยากได้ตัวล้วงครับผม มีไหม แถวนี้ ตัวหลังแม่งบางกันเพียบเลยนะฮะ เนี่ย เอลสุ อิกกี้ อย่างบาง รวมไปถึงนาคอสด้วยนะครับ ถ้ามีตัวพิวๆมาตามมันสัก 1-2 จังหวะน่าจะได้ เฮ้ย มาดิ อันติแล้วก็ดันมาตี ตี ฟิกตามครับ ตี นี่ไงล่ะ เป็นไง เป็นไง อะไรเมด solo queue ครับผม ถ้าไม่ออก damage คือไม่ได้ kill แน่นอนนะฮะ เฮ้ย แล้วมันเอาสูตรไอนาคอส แล้วโอ้โห ขัดทุกอย่าง มันขัดทุกอย่างที่ขวางหน้าไอเมด ยังไม่ตายจ้าใจเย็นต้องปล่อยป้อมไปแล้ว แล้วพี่ดูดิสู้ใครไม่ได้เลยเอาตูเลนมา โอ้เจอใครก็คือต้องกลัวเอาตรงๆนะ เอาละโดนไปครับโดนจับเรียบร้อย นี่แหละฮะ เคลียร์ปะผมเคลียร์ไม่ได้ว่ะทุกคน ต้องยอมนะครับ ต้องยอมไปก่อน เพื่อ กลับบ้านรัวเลยครับทุกคนตอนนี้ โอเมนจริงๆถ้าเกิดเรามีตังค์นี้เราสู้ได้นะตัวเรามันสู้โอเมนได้นะครับพูดจริงๆสู้ได้ทั้ง ทุกตัวที่มันแยกดันได้อะนาคอส โอเมนถ้าไม่โดนแบบมาลุมนะ น่าจะโอเคอยู่ ปึ๊บปึ๊บ เอาละเหมือนไม่มีใครกล้าแยกดันแล้วนะครับ ทางซ้ายเห็นป่ะไม่มีใครกล้าขึ้นไปเลยทุกคน ยังไงดี พอขึ้นไปเจอโอเมนไม่มีคนอยากไป ตรงกลางเคลียร์ creep เพื่อน เล็ง creep หน่อยเล็ง creep หน่อยแล้วข้างบนครับ วิ่งไปวิ่งมาก็คือรับ wave กันอย่างเดียวแหละสรุป ออบเจกไม่ได้โดนปิดปะน่ะโดนปิดปะน่ะ โดนปิดปะน่ะเอ้า ดักครับ มีตัวนิ่มมาไหม เหมือนเอลสุจะมาหรือเปล่าเพื่อน ยังไงครับช็อตนี้ โอเคเขามาวางแท็บ เปิดไม่ได้นะครับเปิดลำบากมาก สกอร์ตอนนี้ก็ 2-2-2 <laughs> สกอร์เรา 2-2-2 เราต้องปลดแท็บนะครับ โอเค แล้วก็เอาคลิปล่างหน่อย จะให้เลี้ยงให้ ไวโอ เกิดจะบอกเลยว่า ไวโอ ก็ยากนะครับเพราะว่ากว่ามันจะยิงตัวถึกๆตายอ่ะ มันยากมากนะครับที่จะ ยิงทะลุ โตโร่เนี่ยเฮ้ยแล้ว ขอทุบประดิตีอะไรอะไรไปละไปแล้วไปแล้วเพื่อนอย่าลูกฟิกเอาดิหลุดเดี่ยวโรนัลโดโอเคโรม solo queue carry จบไป แล้วคือเนี่ยทุกคนเห็นปะ คือ เลือกหลังแล้วแบบว่ามันเอาตัวถึกมาอย่างเงี้ยมาถึงทีมเราอ่ะเลือกหลังนะครับแต่ว่าเขาเอาตัวถึกมาอย่างเงี้ยเราไม่เลือกตัวแก้ เนี่ยเป็นไง เล่นอย่างยากนะครับบอกเลย ปึ้ม เต็ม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 นะครับ ต้องมีเพิ่ม DPS นะทุกคน มี DPS มาก็จะสามารถฆ่าตัวถึกๆที่มายืนด้านหน้าได้นะครับ หรือไม่ก็เป็นตัวล้วงไปเลยนะฮะ ข้ามไปฆ่าตัวหลังเขาเลยนะ ก็จะ เอ้ย โดนจับว่ะ ตายละ โอเค เดินมาเช็ค dark หน่อยหนึ่งโดนเลย ไม่เป็นไรครับ เอ้ยเพื่อนถอย อย่าบวกช็อตนี้ โอเคดูดิ skill ไปดิ คือ mage มันถ้าเกิดมันไม่เล็งตัวบางๆข้างหลังให้ได้อะเมื่อกี้เห็นว่าเขาก็เล็งโตโร่นะครับ ไม่เล็งเอลสูถ้าเกิดแบบ ทะลุไปได้อะถึงจะสู้ได้นะ ไป skill ใส่ ตัวแทงเขาแป๊บเดียวเขารีเลือดเนี่ยโตโร่มันมีแหวนด้วย มันมีสร้อยรีเลือดนะครับ ไม่ใช่แหวนสร้อยรีเลือด โอเค สามเหลี่ยมเลยทุกคน ไหนๆเราก็จะต้องบวกละมาดิ มาดิ ตามเปล่าเพื่อน ยากอยู่บอกเลย เดี๋ยวจะเล่นเป็นตัวล้วงแล้วนะครับ เราล้วงเองนาคอสไม่มีรองเท้านะ เราสามารถ combo เดียวฆ่าได้นะครับ น่าจะนะ เอาละ โอเค นาคอสงัดเรา ไม่เป็นไรครับ เสีย skill มาที่เราอ่ะดีละ เคลียร์ dark เพื่อนโดนจับครับช็อตนี้ โอ้โห เจ็บหนักว่ะ เจ็บหนักว่ะ เพื่อนถอยไหม ถอยดีกว่า ช็อตเนี้ย <laughs> โดนขนาดนี้คือถอยดีกว่า แล้วป้อมกลางน่าจะเสีย กลับบ้านกันหมดเลย ดูดีต่อทีเดียว เสียแน่นอนนะครับ ไม่เป็นไร เสียหนึ่ง mage เสีย flick ไปแล้ว แล้วก็ carry ulti ไปแล้วครับ ตอนนี้เราเชิง ยังไง ทุบ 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 ทุบไปดิ มีล้างอยู่ครับทุกคน บทแท็บ ไม่มีคนกล้าแยกดันเลยนะฮะเกมนี้ เอาละข้างบนกูโลมวิ่งมาคนเดียวเลยมา แครี่เอาอีกที อะไร ฟิกตี อันติตี ตี เอาให้ตาย เอาดิ โลมฆ่าแครี่แล้วกูก็หมดหน้าที่แล้ว มา โอเค หนึ่งตัว ยื้อเวลา <laughs> โอ้เขามาลุมกันบาเลยเพื่อนเราแม่ง ยืนกินหญ้ากันอยู่ในพุ่ม โอ้ ด้านล่างอ่ะ ทุกคนเนี่ยเขามาบนกันขนาดเนี้ย จริงๆล่างอ่ะ ควรไปลุมเขายำหรือว่าดันเลนอ่ะ ทุกคนมันต้องดันไปลึกๆได้นะครับ เหมือนชักกระเยอะอ่ะ เราไปบนลึกแล้วเขาก็ต้องไปล่างลึกอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าคนฝั่งตรงข้ามมาบนกันหมด เต็มที่ข้างล่างมันก็โอเมนตัวเดียวนะ เมื่อกี้ โอ้โห มาแล้ว เสียไป 5 ตัวตายไป5ตัวนะครับเกมนี้ โอเค เดี๋ยวดูจังหวะหน่อย อยากได้ฟิกก่อนนะครับมีฟิกแล้วค่าง่ายได้1ตัวแน่ๆอย่างเช่นเอลสุ เขาเอา dark แน่นอน ยิงมันก็ขยันปาแต่ roam เนาะ โอ้ย ไอ mage ข้าขยันปาแต่ roam เนาะจริงๆแบบไม่ต้องไปสนใจมันเลยปาตัวอื่นเถอะ ดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแหลมมันแหลมเหมือนกันนะมันแหลมเหมือนกันนะเฮ้ย ตุ้มโอเคสวย ได้ roam ก่อนนะฮะ อ้าวแล้วไวโอได้2ตัวสวยมากเพื่อน กดแท็บครับ นะขอตัวเดียวเอาป่ะเอาป่ะ มาดิ ตุ้มตายเปล่าไม่ตายนะฮะ นาคอสเหลือนิดเดียวแล้วข้างบนต้องกันให้ได้นะน่ะ ไม่อยากเสียบนนะครับ ตอนนี้ออกเคียวมาก่อนเลยดีกว่า เคียวก่อนเลย เดี๋ยวค่อยดาบแดงนะเราว่าไอเทมแค่นี้ก็โซโล่นาคอสได้แล้วนาคอสไม่มีกันซีซีเนี่ย นาคอสเอาเปล่า นาคอสตัดกับพี่เปล่าปั๊บไม่ทันนะฮะ เขามีพันนิด โอเค ดูดินาคอส90มีก่อเกิดด้วยเงินต่างตั้งเยอะ แต่เรายังมั่นใจว่าเราฆ่าได้ทุกคน เงินตามเยอะแต่ว่าถ้าเกิดของถึงในระดับหนึ่ง Wiro มันฆ่านาคอสได้ที่ไม่มีรองเท้าเนี่ย นาคอสมันไม่ได้ขยับนะครับ เอาละ นาคอสอยู่ข้างบนคนเดียวครับ ไปหรือเอา carry ดีวะยังไงดี ยังไงดี เพื่อน นาคอสเข้าเพื่อนเราครับรับกลางไหม ปึ๊บ เอาละเดี๋ยวพี่ ดูบนให้ไหม ดูบนเองมา ปึ๊บ อ้าวได้เคียวแล้วว่ะกูฟิกเอาเลยกูเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบนี่หนึ่งชีวิตลากมาตีตีตีเคียวเหรอเคียวเหรอนี่ไง solo queue ตัวที่รวยที่สุดในเกม แล้วเราเล่น roam solo queue ตัวที่รวยที่สุดในเกมได้อะท่านผู้ชมครับ เอาละ ประตูเลนไหลได้หรือเปล่า จะยังนะขอป้อมบนได้ปะ ขอป้อมบนหน่อยเถอะ อะไรเมดมากูดันไปทุบเลยตีเรียบร้อย2ที3ทีหาย แล้วขอป้อมด้วย แล้วเขาตาย4รอคิดเดินครับ ตีเลสต่อ เอาคลิปเดินแล้วก็ขอป้อมบนนะปั๊บปั๊บอะไรโอเมน เดินช้านะเราอ่ะน่าได้ป้อมกลางด้วย สกอร์ตอนนี้เป็น 13-16 แล้วนะครับยื้อมาจนแบบเรามีของแล้ว เพื่อนเรา dark ครับมา โอเคได้ dark มาครับเกมพลิกหรือเปล่าช็อตนี้ โดนกดมาทั้งเกมเสียไป1ป้อม เพื่อนเราขอรีเลือดก่อนได้ปะ มันจะได้ flicker ด้วยอ้าวแล้วตูเลนตายปะน่ะยังนะยัง อีกนิดเดียวทุกคนจะได้ดาบแดงแล้วประมาณ300นะฮะ300จะได้ดาบแดงแล้ว แล้วเราจะเป็นตัวล้วงเอง <laughs> ขอล้วงเองละกันเพื่อนไม่ล้วงหรอ เพื่อนไม่ล้วงเราล้วงเอง flicker มาแล้วครับทุกคนเช็คพุ่มไปเรื่อยๆนะค่อยๆเดิน โอเค น่าจะต้องบวกกันตรงกลางแล้วข้างเรามันก็มีตัว poke เยอะอยู่นะน่าจะได้อยู่เปล่า poke แข่งกับเอลสูเอลสูยิงมามีเกาะ dark อีก ตอนนี้ก็ โอ้โหเพื่อนไปนู่นแล้วป่ะ ยังไงครับ เจอเปล่า มานาจะหมดแล้วมานาอึ๊บมา โอเคดักบน นาคอสอยู่บนครับทุกคนช็อตนี้ แต่ว่าโอเมนอ้าวเกาะหมด skill 2หมด skill 2หมด โดนไป3ทีเอาว่าเพื่อนไปดิ ปึ๊บเรียบร้อยตายหาย1นะฮะตัวแทงเขาไม่มีละ เขาหายไป1ละตัวแทงแล้วเอลสุเดินอะไรตรงนี้จ้าเรียบร้อยครับไปละ เรามีเคียวอยู่นะอย่าลืม ที่ยังมีเคียวอยู่ปึ๊บ โอเคครับดันกลางมา นี่แยกดันเป็น offlane เลยเพราะว่า ไม่มีคนล้วงไม่มีคนแยกแยกเอง เอาให้แล้วนาคอสตายอีกแล้วนะฮะเหลือแค่ โอเมน โอ้มันเหลือโอเมนกับ mage ว่ะทุกคน ทุบไปดิเอาดิเอาดิน่าจะไม่ได้นะทุกคน เพื่อนเราเลือดน้อยด้วย เฮ้ยขวาได้ปะขวาได้ปะดูทรงแล้ว คลิปเยอะคลิปตีตีทุบไปดิทุบไปดิเอาคลิปม่วงยิง ดันปรื๊ดตีตีตีอีกทีนึงโอเคมีเคียวครับไปแล้วบืบเอาไม่ทัน มีเกิดครับ ขอเปลี่ยนเลย ปึ๊บก็เกิดลืมเซตโอเคมาละ ยังไงมีคลิปม่วงแรงนะบวกก่อนคลิปม่วงตีแรงนะ คลิปม่วงตีแรงนะบอกแค่นี้อุ้ยเอสุ เอาดิ ไปเอาปึ๊บอันติไม่ได้ขยับก็บอกแล้วไม่ได้ขยับก็ตีอีกทีนึงตีอีกทีนึงมีเกิดครับมานาคอสปึ๊บทุบทุบโอ้โหอ้าวได้ อ้าวช็อตนี้แล้วโตโร่มันรับ wave ไหวไหมนะ mega creep Wiro ตัวตึงเอาว่ะรับจบ เลิกหยิบตัวป่าที่แบบล้วงไม่ได้มานะบอกก่อน ต้องบอกเพื่อนมันก่อนนะฮะชอบหยิบมาจังเลยตัวป่าตัวล้วงไม่ได้เนี่ย โอเคทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนั่นเองนะครับ มาดูสกอร์หน่อยใครจะได้ M ขอ MVP อ้าวได้ MVP เหรียญทองแท้งด้วยนะครับตอนนี้ โอเค968นี่โลมนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอตัวลาไปก่อนไปก่อนละบ๊ายบายโหรับ damage 32ทำ damage 20รับสปอนเซอร์และงานถูกกฎหมายทุกชนิด